สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ โครงการปรับปรุงพื้นที่ในบริเวณแฟลตดินแดงนะครับ ที่ทางมูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย จะเข้าร่วมโครงการกับการเคหะแห่งชาติในการเข้าไปปรับปรุงพื้นที่ที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะห้องที่อยู่อาศัยเป็นของคนพิการ เป็นของครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นของครอบครัวที่กำลังประสบความยากลำบากนะครับ ทางมูลนิธิเนี่ยจะเข้าไปช่วยหลักๆเลยตอนนี้ในเฟสแรก ก็คือเข้าไปช่วยในบริเวณอาคารแฟลต แปด ชั้น กับอาคารแฟลต สิบสอง ชั้นนะครับ ที่มีผู้พิการหรือคนพิการอาศัยอยู่ คนพิการเนี่ยที่อาศัยอยู่เนี่ยปัจจุบันอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับ เพราะว่าบริเวณห้องพักนั้นเป็นห้องพักที่คับแคบ เป็นห้องพักที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ เช่นนะครับ ราวจับทางเข้า พื้นบริเวณที่จะเข้าไปสู่ห้องน้ำ ถ้าคนพิการใช้รถเข็น ก็จะทำให้เข้าไม่สะดวกนะครับ เนื่องจากพื้นต่างระดับ ทางมูลนิธิที่อาศัยประเทศไทยเนี่ยจะเข้าไปช่วยในการปรับปรุงให้ความเป็นอยู่ของคนพิการเนี่ยดีขึ้น ถูกสุขลักษณะ ถูกสุขอนามัยนะครับ สามารถใช้ชีวิตความเป็นอยู่ได้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ โครงการนี้ครับยังต้องการการสนับสนุนจากประชาชน บริษัทห้างร้านนะครับ ที่มีความประสงค์จะเข้ามาร่วมนะครับ เข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่ยากไร้ของคนที่กำลังลำบาก ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมได้ครับ โครงการของเราเปิดกว้างนะครับ ทุกบริษัททุกห้างร้านหรือประชาชนทั่วไปคนทั่วไปสามารถร่วมบริจาคได้นะครับ กับมูลนิธิที่อยู่อาศัย ผมจะขึ้นเลขที่บัญชีกับ คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code เนี่ยเป็นระบบ e-donation นะครับ เป็นระบบ e-donation คือเวลาท่านกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือเวลาสแกนปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นให้กรอกข้อมูลชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชนที่อยู่นะครับ เราก็กรอกเข้าไปให้หมดนะครับ ทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยที่เราทำบัญชี e-donation ไว้ จะนำส่งข้อมูลของทุกคนนะครับ ไปยังกรมสรรพากรนะครับ ส่งไปที่กรมสรรพากรเนี่ย ทางกรมสรรพากรจะรวบรวมไว้ใน Database พอสิ้นปีเนี่ยท่านทำการยื่นภาษีสิ้นปีเนี่ยท่านไม่ต้องเรียกหาใบเสร็จ ท่านสามารถใช้ข้อมูลที่ท่านกรอกไว้ ทางกรมสรรพากรเนี่ยจะลิงก์ข้อมูลเหล่านั้นขึ้นมาตอนกรอกภาษีออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือท่านสามารถบริจาคได้สะสมได้ เข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ท่านไม่ต้องรอสิ้นปีก็ได้ ท่านสามารถ เข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้ทุกเวลาว่ายอดที่ท่านบริจาคนั้นขึ้นในระบบหรือยังนะครับ เป็นการบริการหนึ่งนะครับที่ทางกรมสรรพากรได้จัดไว้ให้กับทุก ท่านที่เสียภาษีนะครับ ก็ อยากจะให้นะครับทุกๆคนได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ เป็นโครงการพัฒนาชุมชน เป็นโครงการพัฒนาความเป็นอยู่ของคนที่ยากไร้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับยังไงฝากไว้นะครับ ตอนโอนเงินย้ำนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้บัญชีปลอมเยอะมากๆนะครับ บางคนก็เอาคลิปนี้ไปตัดต่อและไปใส่เลขบัญชีของตัวเองนะครับ สำคัญมากๆนะครับ เวลาดูเลขบัญชีแล้วกดโอนแล้วนะครับ จะต้องขึ้นชื่อบัญชีว่ามูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย หรือ Habitat for Humanity Thailand เท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าเมนูในโทรศัพท์ของท่าน ท่านเลือกเมนูธนาคารไว้เนี่ยเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าท่านเลือกภาษาไทยตอนโอนจะขึ้นชื่อ มูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย ถ้าเลือกภาษาอังกฤษตอนโอนจะขึ้นชื่อ Habitat for Humanity Thailand นะครับ ขอฝากท่านไว้ทุกคนนะครับ แล้วผมจะอัปเดตความคืบหน้าของเงินที่บริจาคของเงินที่เอาเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวต่างๆ ผ่านทาง เว็บไซต์ ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เช่นใน YouTube นะท่านสามารถเข้ามาดูได้ครับว่าเงินของท่านที่บริจาคนั้นนำไปใช้ประโยชน์ด้านใดบ้าง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ